สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับทำเลดีบรรยากาศดีวิวภูเขาเข้ามาจากถนนใหญ่ไม่ไกล ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ แปลงนี้พื้นที่ 7 ไร่ 3 งาน 45 ตารางวาครับ ขายเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นเอง ขายต่ำกว่าราคาประเมินของกรมที่ดินเป็นล้านเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีราคาก็ดีครับ ราคาถูก สามารถทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาได้ ทำเรือนแพได้ครับ ปลูกหน่อไม้ไว้รอบขอบสระแล้ว หรือจะทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรพอเพียงโคกหนองนาก็ได้ครับทำบ้านไร่บ้านสวนเหมาะๆครับ ขอส่งต่อท่านที่มีศักยภาพพัฒนาต่อครับ บริเวณโดยรอบก็มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญทำบ้านไร่บ้านสวนดีเลยทีเดียวครับ ใกล้ชิดธรรมชาติ ดินดี น้ำดี แปลงนี้อยู่ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ใกล้กับถนนสุวรรณศรเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตัวเมืองนครนายก 5 กิโล ขายยกแปลงแค่ 1,500,000 บาทครับ สุดคุ้มเลยทีเดียว ราคานี้ผู้ขายออกค่าโอนให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จะนัดดูที่ก็สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ ตัวที่ดินไม่ไกลจากแหล่งชุมชน สามารถต่อน้ำต่อไฟใช้ได้ครับ ไม่กันดารทำบ้านไร่บ้านสวนได้ อยู่อาศัยเหมาะซื้อเก็บเก็งกำไรก็ดีครับ อนาคตทำเลดีราคาขึ้นแน่นอน เข้ามาจากถนนใหญ่ไม่ไกล ทางเข้าตอนนี้ยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ แต่ก็มีโครงการพัฒนาแน่นอนครับ ในอนาคตมีเพื่อนบ้านแล้ว สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้คุ้มๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ